ไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ครับ คิดว่ายากครับ เพราะว่าอย่างผมเองก็ทำงานธุรกิจส่วนตัวด้วยครับ ไม่คิดว่าเออจะผ่านได้ง่ายๆขนาดนี้ฮะ ชื่อเกมครับ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ครับ หมู่บ้าน Beauty House สามครับ กับเซลล์ชื่อคติบครับ สักพักแล้วครับ สัก สองสาม เดือนแล้วครับ แล้วก็บ้านที่ต้องการคือไม่ไกลกับตัวกรุงเทพมากครับ ต้องการห้องประมาณ สาม ห้องอะครับ แล้วก็มีที่จอดรถครับ มีพื้นที่บ้านนิดหน่อยไม่มีปัญหาครับเรื่องนั้น ทุกอย่างครับในการติดต่อธนาคารในการทำเรื่องทุกๆอย่างเขาทำให้หมดเลยครับ ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับไวมากครับไม่ถึงเดือนครับ แป๊บเดียวครับ ไม่คิดครับไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้ครับ คิดว่ายากครับเพราะว่าอย่างผมเองก็ทำงานธุรกิจส่วนตัวด้วยครับ ไม่คิดว่าเออจะผ่านได้ง่ายๆขนาดนี้ฮะก็ดีใจครับก็เป็นบ้านหลังแรกเนาะก็ต้องเต็มที่กับมันนะฮะ เซลล์ให้บริการดีครับ มีคำแนะนำดีครับ แล้วก็ให้บริการ ทางด้านสินเชื่อครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเออจะมีปัญหา ส่วนตัวบ้านครับเขารีโนเวทให้เรียบร้อยครับ พร้อมอยู่ได้ทันทีเลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ